คุณหมอสวัสดีค่ะเดี๋ยวให้คุณหมอแนะนำตัวได้เลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ ครับอ่าผมนายแพทย์ปิยพงษ์ เลาภากรนะครับเป็นกุมารแพทย์โรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันนะครับ
คุณหมอคะพอดีว่ามีผู้ปกครองนะคะ ทั้งที่เข้ามาตรวจที่โรงพยาบาล แล้วก็ direct มาในเพจโรงพยาบาลนะคะ ฝากถามว่าโรคภูมิแพ้เกิดจากอะไรนะคะ อยากให้คุณหมอช่วยตอบค่ะ
ครับผม เอ่อตัวโรคภูมิแพ้เนี่ยมันเกิดจากการตอบสนองที่ผิดปกติของร่างกายนะครับต่อสาร หรือหรืออาจจะเป็นอาหารก็ได้ที่ได้รับเข้ามานะครับผมทำให้มีการกระตุ้น ร่างกายที่ผิดปกติแล้วก็เกิดอาการแพ้ขึ้นมา สาเหตุเนี่ยสามารถเกิดได้จากทั้งกรรมพันธุ์ก็ได้หรือว่าจะเป็นจากสิ่งแวดล้อมก็ได้นะครับ ในครอบครัวของเด็กที่มีคุณพ่อหรือคุณแม่เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยก็จะทำให้ลูกที่ออกมามีโอกาสเป็นภูมิแพ้สูงมากขึ้น และสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันเองเนี่ยมันก็ ส่งผลทำให้ เด็กมีโอกาสเป็นภูมิแพ้มากขึ้นด้วยเหมือนกันเพราะว่ามีทั้งมลพิษแล้วก็มีทั้ง พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรที่ค่อนข้างเยอะนะครับในปัจจุบัน การติดเชื้อเองบางชนิดเนี่ยก็สามารถส่งผลทำให้มีโรคภูมิแพ้มากขึ้นได้ครับ
การตรวจภูมิแพ้นะคะอาจารย์จำเป็นมากน้อยแค่ไหนในปัจจุบันนี้คะ
อืม เกี่ยวกับการตรวจภูมิแพ้นะครับก่อนอื่นอาจจะต้องบอกก่อนว่าเวลาที่มีอาการแพ้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นแบบมีผื่นลมพิษ หรือว่ามีอาการหายใจหอบเหนื่อยหรือว่าปากบวมตาบวมทั้งหลายครับก็คือควรเข้ามาตรวจกับแพทย์นะครับผมเพื่อที่จะได้ทำการซักประวัติตรวจร่างกายเพิ่มเติมเพื่อดูว่ามันเป็นอาการแพ้จริงหรือเปล่าแล้วก็ถ้าอาการแพ้เนี่ยมันเข้าได้กับโรคภูมิแพ้จริงที่สามารถส่งตรวจได้คุณหมอก็จะพิจารณาส่งตรวจต่อไปนะครับ ส่วนการที่จะเข้ามาตรวจโรคภูมิแพ้โดยที่ไม่ได้มีอาการเลยจริงๆไม่ได้จำเป็นนะครับเนื่องจากว่าการตรวจเลือดโดยที่เราไม่ได้แพ้เนี่ยมันมีโอกาสที่ผลจะเป็นผลลบค่อนข้างมาก แล้วก็ต่อให้ขึ้นเป็นผลบวกบางครั้งอาจจะขึ้นเป็นผลบวกลวงทำให้ คนไข้จะต้องไปงดอาหารอะไรโดยที่ไม่จำเป็นก็จะเป็นการเสียโอกาสนะครับ
จำเป็นไหมคะว่าจะต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะสามารถตรวจได้อย่างเงี้ยนะคะอาจารย์
อ๋อไม่จำเป็นครับเราสามารถเจาะเลือดตรวจดูได้นะครับผมถ้าเกิดว่ามีอาการโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกโรคภูมิแพ้อย่างเช่นแพ้อาหารอย่างเงี้ยก็มักจะมาในเด็กเล็กนะครับผม
ถ้าหากว่าผู้ปกครองท่านใดนะคะ สงสัยว่าน้องจะแพ้อะไรหรือไม่ คุณหมอแนะนำให้เข้ามาตรวจกับคุณหมอนะคะ แล้วก็ปรึกษาวางแผนแนวทางการรักษาต่อไปนะคะ คุณหมอเนาะ
ครับ แพ้ใจอาจรักษายากแต่โรคภูมิแพ้เรารักษาได้ที่UBONRAKครับ
ค่ะ บ๊ายบายัค่ะ
คร บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ